สวัสดีครับ วันนี้หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับ ก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ เคล็ดลับดีๆในการขอพรจากเทพเจ้านะครับ คืออย่างนี้ครับ คือหลังจากที่เราสวดมนต์บูชา สวดบทสรรเสริญเทพเจ้าเสร็จแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะมักขอพรใช่ไหมครับ แต่เวลาขอพรเนี่ยมักจะ เขาเรียกว่าขอในใจไม่ค่อยได้พูดออกมา แต่เทคนิคที่หมอมิ้นจะเสนอให้เพื่อนๆนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับ แล้วก็ใช้แล้วเนี่ย คาดหวังความสำเร็จได้นะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่อยากจะบอกก็คือ หลังจากที่เราสวดมนต์บูชา เทพเจ้าไม่ว่าจะองค์ใดก็ตามนะครับ หลังจากที่สวดเสร็จแล้วเนี่ยเวลาอธิษฐานขอพรให้บอกชื่อนามสกุลตัวเอง บ้านเลขที่ตัวเองนะครับ เหมือนเรารายงานตัวต่อท่านนะครับ ให้พูดด้วยเสียงที่ชัดเจน อย่างึมงำงึมงำในลำคอนะครับ ตั้งใจพูดตั้งใจขอ ขอท่านด้วยความรู้สึกความเคารพนะครับ มองที่เทวรูปที่บูชาอย่างตั้งใจ อย่าวอกแวกไปทางอื่น จากนั้นนะครับ หลับตาแล้วนึกภาพสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่เราปรารถนา ให้เห็นภาพที่ชัดเจนในหัวนะครับ ในความรู้สึกนะครับ จับความรู้สึกนั้นให้ได้ แล้วก็จบท้ายด้วยคำพูดที่ว่าขอให้ท่านประทานพรด้วยเถิด ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการขอพรจากเทพเจ้าครับ วิธีนี้นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ใช้ได้ผลไม่ได้ผลยังไง มาบอกหมอมิ้นไพ่ยิปซีด้วยนะครับ สวัสดีครับ